สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ มันมีสองรอบคือไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันกลางที่เบิ้ลทบอะไรกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ผมจะลงให้ใน Facebook กับใน YouTube สองวันนะครับ แล้วก็ทุกๆสัปดาห์อาจจะลงให้ทุกๆวันจันทร์กลางคารนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ผลของพุธถึงศุกร์อาจจะไม่ได้ทำให้นะพอดีผมป่วยอยู่ยังไม่หายเลยนะครับ และแพ้โดยตรงอากาศหนาวนะครับ เลขของวันวันอังคารนะครับคือเลขศูนย์สี่นะครับ ขึ้นยี่สิบสี่ตัวนะครับ คือศูนย์สี่บวกยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดนะครับ ลงยี่สิบสี่ตัวคือศูนย์สี่ลบ ยี่สิบสี่ได้แปดศูนย์นะครับ จะไปเลือกครบๆทั้งหมดนะครับ ส่วนเหมือนเดิมครับกดเดิมเว็บจริงบางท่านตัดทิ้งบางตัวสองตัวบ้างตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มนะครับ ก็แบ่งปันกันปีละหกร้อยบาทครับ ตามกันอัดได้ทั้งปีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถูกไต้หวันคือหยุดนะครับ ไต้หวันไม่ถูกทบเพราะที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ส่วนปลอดภัยที่สุดในการเล่นนะครับ ถ้าหลุดนะคือแนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนหนึ่งวันครับรอให้มันถูกแล้วค่อยอัด ช่วงที่มันถูกครับ ในเพราะว่าในบางท่านคือถูกสมมุติว่า เริ่มไปผมสมมติง่ายๆนะครับ สมมติเช้าหนึ่งบ่ายสองหลุดเป็นสามบาทครับ ถูกหนึ่งวันบางท่านก็อัดสามบาทคืนแล้ว หรือว่าสองบาทห้าสิบหรืออะไรแบบนี้ครับ หรือว่าสองบาทแก่ๆสองบาทกลางๆอัดคืนคือเกือบคืนเกือบหมดแล้ว ส่วน ช่วงที่มันถูกต่อไปสามวันสี่วันหรือต่างหรือบางช่วงที่มันถูกติดกันยาวๆอย่างนี้ครับ ก็ เก็บกำไรกันไว้นะครับ ส่วนถ้ามันหลุด อย่างนี้ครับ ถ้าแบบมันถูกยาวๆแล้วก็เก็บกำไรกันไว้ ถ้ามันหลุดก็คือมาเอาทุนที่หลุดคือในครั้งต่อๆไปนะครับ แต่ส่วนช่วงไหนมันจะถูกยาวมากยาวน้อยนี่ ผมตอบไม่ได้นะครับ ต้อง เพราะมันคืออนาคตครับ คือให้มัน ให้มันถูกคืออย่างน้อยในบาง หุ้นบางชุดเดือนหนึ่งมันอาจจะมีวันที่ถูกได้กำไรสิบวันก็มีบางตัวเก้าบางตัวสิบสาม สิบสี่ สิบห้าวันก็มีครับ ขึ้นอยู่กับบางบางแต่ละช่วงแต่ละโอกาสนะผมตอบไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นเลขของวันอังคารกันนะครับ